ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่1คิว1กล่องครับ โชว์ที่เราเนี่ยจะมาเปิดคิวเอ้ย เราจะมาเปิดกล่อง <laughs> ทุกครั้งที่คิวได้ครับ โดยกติกาสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องแจกของที่แพงที่สุดที่เปิดได้ในวิดีโอนั้นๆฮะ วันนี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะเว้ย โคตรเดือด
วันนี้แบบฉลองปะแบบ EP 10แจก Butterfly Fade อะไรเงี้ย
โอ้โหแปลกๆ วันนี้จะเป็น
<laughs>
EP แรกที่ผมเล่นแบบ 4-3 ภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยวันนี้ภาพก็จะอ้วนๆหน่อยฮะ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ย
เออ
EP 9 เนี่ย ช่วงท้ายเนี่ยกล่องมันหมด ผมติดอยู่ 7 กล่อง เพราะงั้นคลิปนี้เราจะเปิดเพิ่มไปอีก 7 กล่องนะครับ ไม่ว่าเราจะได้อะไรนี่ผมเตรียมกล่องไว้แล้ว กล่องวันนี้ครับ Gallery Case ครับผม Gallery Case ก็มีจุดเด่นก็คือมีดเนี่ยเป็นคุคริอย่างเดียวเป็นมีดคุคริเท่านั้น แต่ว่าเราไม่ได้อยากได้มีดคุครินะ ผมอยากได้ M4A1S Vapor Wave นะมาแจกท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห ปืนแดง ไปกด Premiere กันดีกว่า
เออ
วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย Skin.Club นะครับผม Skin.Club เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ Skin CS2 ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย แลก skin เข้าเว็บได้เปิดกล่องทันที ไม่ต้องรอ delay เริ่มใช้เว็บ Skin.Club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 12% ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ
โอ้แป๊บนึงนะบ้านไอ้เหี้ย <laughs> สวยชิบหายเลย
อือหือ
โดนเล่มนี้แทงตายกูก็ยอมไอ้เหี้ย
<laughs> คิวหนึ่งกล่องครับมากับดัสสอง
บ้านแบบ
สอง
อุ้ย
เฮ้ย ไม่โดน
อุ้ยเฮ้ย
อ๋อมาสามตัวสามกล่องครับ เปิดเลย
ได้
แดง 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 กล่องแรกปล่อยไหล กล่องแรกเอ้ย แดง ไอ้เหี้ยแดงแดง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ออก
ไอ้เหี้ย StatTrak Vapor Wave
What เฮ้ยไอ้เหี้ยเวอร์
Fact New ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Fact New
พี่ พี่ กล่องแรก
ไอ้เหี้ย
กล่องแรก
oh my god แล้วกูเหลือเดี๋ยวกูต้องเปิดอีกสองกล่องด้วยแป๊บนึง
ยิ้มเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแก้มปีอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยจะเป็นลม
เหี้ยของแจก
<laughs>
เจ้าของช่องยังใช้ Field Test อยู่เลย
ไอ้เหี้ย 0.04 แล้วเป็น StatTrak Fact New นะ oh my god เดี๋ยวผมเปิดที่เหลือก่อน
ใช่อ่ะ
อีก2คิวอีก2คิวอีก2คิวปล่อยไหลเหมือนกัน
เฮ้ยเอาเหี้ย
แดง แดงอีกชิ้น แดงอีกชิ้น แดง ทองทองกล่องนี้ทอง
เออ
กูขอบ้าง ไอ้เหี้ย gold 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 ทอง โอ้
โอ้ย เหี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เกินไปเกินไป
ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้บอกท่านผู้ชมทุกท่านว่า NXZ มีอีเวนต์กับ Skin.Club แล้วครับ ผู้เล่นที่เลเวล 10 ขึ้นไปเนี่ย สามารถเข้าไปสร้างกล่องได้ฟรีเลยนะครับ ในอีเวนต์ NXZ นะครับ ตั้งแต่ 7 ถึง 14 มกราคมนี้นะครับ กล่องถูกใจผมอันดับ 1 รับไปเลยนะ Skeleton Knife นะครับ Damascus Steel นะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ กดลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ มาแต่ตอนนี้ผมต้องยิงให้ได้เพิ่มก่อนหลังจาก pistol กูยิงไม่ได้อีกเลยไอ้เหี้ยมือสั่น มือสั่น
<coughs> ตายโอ้ยไม่ทันครับ
โอ้ แล้วทีมกูก็ไม่มีใครยิงเลยไอสัตว์ เฮ้ย <laughs> อีคิวครับอีคิว
อุ้ยมือกูสั่นจริงโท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 
โอ้อาเอส โอ้ย ไอ้เหี้ยให้กูเล่นบ้างเหอะทีมไม่เอาโอ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยอะ โอ้ยดิ้งโอ้โห โอ้ยบีไปเหี้ยบีเต็มเลยจัดเป็นล้านเลย ผมดูทำไม ตัวท้ายไม่รู้อะเอ้ย ไอ้เออเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ย
เอ้ยเจ็บมาก
เอ้ย เฮ้ย
คุคี
เออ
ไปขอคุคีหน่อยเล่มแรกคุคีเล่มแรกในชีวิตโอ้ยชมพูผ่าน
โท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 โอ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยมันได้เวลาโบ๊ะมันต้องโบ๊ะแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแดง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 โอ้
โอ้โห
เร็วๆเงียบเงียบ เหี้ยเงียบเงียบจริงแล้วเหี้ยเราทำไมเราเพิ่งได้สองวะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะสังคม
ว้า
อุ้ย
อุ้ย
เพื่อหัวแตก
เหี้ย หลับใน
ช็อตช็อตช็อตลองเอ้ยข้างล่างข้างล่าง
เออมัน รอ
ได้สองขอทองได้ไหมทองทองทอง กูเอ้ยแดงผ่านไอ้เหี้ย
โอ้ยแดงผ่านไอ้เหี้ย
แต่ออกมาเป็น
เออสแต
ครับ ชมพูได้ไหมยังไม่ได้ชมพูเลยวันนี้ขอชมพูสักกระบอกหนึ่งหน่อยให้ชื่นใจโอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยอยู่ไม่โดนโอเค
เฮ้ย สวยครับ
อีกสองอีกสองอีกสอง
เออโบ๊ะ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 
เอออ้าวเฮียลืมได้ฉาก intro ครึ่งหลังเลยเพราะเปิดกล่องอยู่ อีกกล่องครับขออะไรที่ไม่ใช่ฟ้าได้ไหมได้ฟ้ามาเยอะมากเลย
จะได้ก๊อกไปอีกสักกระบอกเลยก๊อกแดง
เออขอก๊อกแดงขอก๊อกแดง ฟ้าล้วนนี่ ไม่คิวอุ้ยได้ตัวเดียว อุ้ยสายมาปะอ๋อไม่ใช่ล่างสองตัว
อุ้ยมันเห็นเหรอ
อุ้ย <laughs> มาอีกกล่อง แดงได้ไหมอ่ะ โอ้ยเฮียตะโกนแล้วอ่ะเฮียเหนื่อยว่ะ
เออมาดิครับ
สวัสดีครับ เอ้ยม่วงว่ะ
ม่วงว่ะเฮ้ยม่วงม่วงม่วง
เออ โบะโบะโบะโอ้โห
โอ้ย
ฟ้าล้วนๆครับ
อุ้ยเฮีย เออ
เอาไอ้เหี้ยมันหลุด
เอาเฮียแม่งออกต่อหน้าเลยอันนี้ถือว่านับเป็นได้คิวป่ะ
อะไรวะ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ไม่นับแล้วกันไม่นับ
เออเฮีย
เฮ้ย แม่งเอ้ย reload ทำไมเนี่ย
โอ้ยเฮียทำนี่
โอ้ไม่น่า reload เลยอ่ะเอาไปกล่องครับ ทองเอ้ยม่วงอีกอัน
นี่โอ้ยเฮีย skin เดิมเลย
ม่วงอีกอันม่วงอีกอัน
เอาเลย
โอ้ยเอางั้นเลยนะโอ
โอ้ยเฮีย้
ยอย่าหยุดดิ
น่าจะเจ๊งว่ะน่าจะเจ๊งว่ะ
เฮ้ยถ้าจะออกก็ออกให้สุดโอ้โหตายครับเละ
มี smoke อะ smoke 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 อ้าวไม่ต้องว่ะ โอ้โห
โอ้โห
ม่วงหันเลยเฮ้ยขวาเข้ามา
โบ๊ะ
บ้านมีหลังมีเออ
โอ้โห
โอ้โห
กูถามจริงได้อยู่แล้วกันสำหรับ1คิว1กล่องเดี๋ยวเอาไปเปิดเพิ่มเมื่อกี้มีอีก2
ไอ้
โอ้โห
เหี้ย
ชมพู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 อุ้ยเฮียชมพูจริงแต
อุ้ยเยอะผ่าน่
เอ้ยม่วง
ไม่เป็นเอ้ยม่วงม่วงม่วง
อันนี้ไม่เคยได้อันนี้ไม่เคยได้อันนี้ไม่เคยได้มาหมดแล้วนะแต่ว่าครั้งที่แล้ว EP 9 ผมติดอยู่7กล่องนะก็เนี่ยพอดีเลยนะพอดีเป๊ะ
อืม
go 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 อุ้ยแดงผ่านชมพูผ่านไอเฮียโดนรัวๆแต่ออกมาเป็น
เฮ้ยแดงเหี้ย โอ้โห มาแบบนี้โอ้โห
อ่ะครับผมสงสัยต้องโบ๊ะนะขอโบ๊ะโบ๊ะรัวๆแล้วเท่าไหร่แล้วกันโบ๊ะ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 เอ้ยม่วงโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหไอ้สา
เฮ้ย
โอ้โห ไม่มีอะไรอะกล่องสุดท้ายครับกล่องสุดท้ายเผื่อขออะไรปลอบใจแบบชมพูได้ไหมขอชมพูแบบสักกระบอก
เวเปอร์เวฟกระบอกเดียวแม่ง เอชมพู
แล้วชมพูคือ happy จัดอะ
จริง
ชมพูครับ โอ้โห
ชมพูหน่อยไหมโอ้โหแม่งม่วง
โอ้โห
ได้ไอ้เหี้ย
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ1คิว1กล่องวันนี้นะเป็น EP ที่ 10 นะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราเหมือนเดิมนะ Skin.Club นะครับ ที่จะเปิดกล่องอัปเกรด Battle นะ ใช้ Skin.Club ใช้โค้ด NXZ01 นะครับ รับไปเลยโบนัส 12% นะครับ หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ อย่าลืมไปดูอีเวนต์ NXZ ใน Skin.Club ด้วยนะครับ รางวัลที่ 1 ได้มีด Skeleton Knife เป็น Minimal Wear เลยนะลองดูได้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ยินดีที่จะได้พูดครับว่าวันนี้ครับของแจกวันนี้ครับ
โอ้โห
M4A1S Vaporwave StatTrak Factory New ครับ
เหี้ย
วันนี้ 0.04 กติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับมานี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์ Counter Strike แบบนี้ครับ ก็ต้องฝาก NXZ ด้วยนะครับนะ ฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ลงมีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สับ
สวัสดีครับ
ก็ยังใช้ไอ้เหี้ย Field Test อยู่เลยไอ้เหี้ยแล้วแจก Fake News ว่าต้อง
Oh my god.
แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ต้องใช้
เดี๋ยวมา
field test แล้วครับ
เอ้ยเออใช้ไปก่อนนี่โอ้โหเหี้ยสวยจัด
โอ้โห
ก็คือถ้าแจกเป็น Field Test ปกติแม่งก็เวอร์แล้วนะไอ้เหี้ยจริง
แต่ว่าไม่ได้พอมันเป็น1คิว1กล่องมันต้องทำอย่างนี้ไงมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ดูดิ
เออ สวยเกิน
โอ้ my god
ไอ้เหี้ย